ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี ช่วยกันทำไร่ทำนาสนุกสนาน ความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ วิถีชีวิตเกษตรพื้นที่น้อย สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับผมปลูกผักปลูกผลไม้ไว้กินเล็กๆน้อยๆภายในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับปลูกแบบปลอดสาร พิษนะครับผมก็คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้ยาฆ่าปราบศัตรูพืชหรือวัชพืชนะครับ โดยใช้ธรรมชาติ แล้วก็เราดูแลเองนะครับปลูกผักในกระถางกินแบบง่ายๆนะครับ ชอบกินผัก ผลไม้ชนิดอะไรเราก็หามาปลูกภายในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับปลูกอย่างละเล็กละน้อย แค่พอกินนะครับ เราไม่ได้ปลูกเพื่อขายเราปลูกแค่พอกินนะครับ เพียงแต่ว่าให้มันหลากหลายนะครับ เราจะได้ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของเราแบบง่ายๆเลยครับผมทุกๆคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชอบวิถีชีวิตแบบลุงปั่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นนะครับชมวิดีโอคลิปลุงปั่นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิป ดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อเช้าลุงปั่นได้รดน้ำผักของลุงปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดทั้งหมดทั้งสวนเลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวลุงพาทุกคนไปเก็บเห็ดฟางนะครับ ที่แรกดูไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าแล้ว มันยังตูมอยู่ มาเปิดดูวันนี้ตอนเช้าบานหมดแล้วครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินดีเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดฟางแล้วลุงก็จะเก็บมะเขือเปราะนะครับ แล้วก็แตงกวา เอาไปเก็บไว้ทำเมนูอร่อยๆรับประทาน จะเป็นเมนูอะไรก็ แล้วก็รอชมคลิป ของลุงปั่นนะครับลุงปั่นก็จะนำเสนอนะครับถ้าไม่ปลูกผัก ปลูกพืชปลูกผลไม้ หรือไม่ไปท่องเที่ยวหรือไปทำบุญอะไรก็ จะเป็นการเก็บพืชผักในสวนครัวของเรานี่แหละครับในบริเวณบ้านของเรานะครับ ไปรังสรรค์เมนูอร่อย แบบบ้านๆแบบง่ายๆทำกินเองง่ายๆอร่อยๆครับ กินอร่อยๆสุขภาพดีมีประโยชน์ครับผม เราปลูกผักอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ตอนเช้าเรามารดน้ำดูแลเขานะครับ เราก็ได้ออกกำลังกายเพราะว่ามีการขยับเคลื่อนร่างกายไปในตัวนะครับ ก็คิดว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ เล็กๆน้อยๆเราก็จะทำเสร็จแล้วนะครับ สำหรับทุกคนที่ชอบ คลิปวิดีโอแบบนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับไปเราไปเก็บเห็ดฟางก่อนครับ แล้วเราค่อย ไปเก็บมะเขือแล้วก็ไปเก็บแตงกวาทีหลังนะครับ โอเค ทุกคนตามลุงปั่นไปเลยครับผม นี่ครับเห็ดฟางของลุงนะครับ เมื่อวานตอนเช้าลุงมาดูเปิดดูยังเป็นตุ่มๆอย่างนี้เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้เช้านี้มาดูบานหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไป ทำเป็นต้มยำ ทะเลอร่อยๆนะครับ ไปซื้อเขาที่ตลาดไทยลงไปเห็นมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าดอกอย่างนี้นะครับ ทุกคนดอกอย่างนี้นะครับ โลละ140 บาท แต่ถ้าดอกอย่างนี้ เล็กกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง กิโลละ80 บาท แพงมากเลยครับ โอ้ขายแพงจริงๆเลย อันนี้ลุงก็ คิดว่ามันจะไม่บานมากเนาะ บานทิ้งหมดเลยบางตัวก็ยุบไปหมดแล้วนะครับ แย่เลย เราไปเก็บดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ นี่เราก็เพาะเห็ดไว้กินเองแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับนี่ พวกนี้ลุงก็เพาะกินเองนะครับ เพาะไว้กินเอง ไปซื้อเขาก็เปลืองตังค์หลายบาทนะครับ ทุกคนนี่ ดอกแรกเลยนี่ครับ ดอกแรกเลยนะครับนี่ทุกคน แล้วเราก็ตัดแต่งไปเลยครับเนี่ย ตัดแต่งไปเลย แล้วค่อยไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ ดอกสวยๆเลยครับนี่ทุกคน ดอกสวยๆถ้าเป็นดอกอย่างนี้หมดนะจะอร่อยมากครับ เอาไปแกงหรือว่าจะไปต้ม ลุงจะเก็บถ้ามันพอจะเอาไปกินลุงเก็บไปหมดเลยนะครับ ทุกคน ไม่จงไว้ละ เดินบานทิ้ง นี่ เก็บเป็นชุดเป็นชุดไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอเก็บทุกวันนะครับ 2-3 วันมาเปิดทีนึงเอานะครับนี่เป็นไข่ๆนี่นะครับ อร่อยครับ ไข่ๆเนี่ยจะอร่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทันเนาะ ถ้าจะให้มันทันเราก็ต้องมาเปิดทุกวันเลยอย่างเงี้ย โอ้โห นี่น่ากินครับอย่างเงี้ย เป็นเศษฟางนะครับลุง ใช้แต่ฟางอย่างเดียวนะครับเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ แล้วก็หัวเชื้อเห็ดนะครับหัวเชื้อเห็ดที่เขาเพาะเชื้อเดินแล้วอะไรเงี้ยเราก็เอามา แล้วก็ใส่กับฟางเอา สวยๆอย่างนี้กินอร่อยครับ อันนี้ดอกโตแล้วไม่เป็นไรเราก็เก็บไปอยู่ นี่ก็ไป ใส่ต้มยำก็อร่อยใช้ได้อยู่นะครับยังพอรับประทานได้อยู่นะครับ ตรงไหนมันแข็งเราก็ปัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้โตแล้วไม่เป็นไรก็อยากทานได้อยู่เพราะว่าดอกยังแข็งอยู่นะครับ บานหมดเลยครับ ไม่ได้ดูแค่ วันเดียว แค่นี้ก็ใส่ต้มยำก็โอเคแล้วครับดีกว่าไปซื้อเขาแล้วครับซื้อเขาแพงมากเลยนะครับ ไปดูที่ตลาดไทย แพงมากครับ อย่างว่าแหละช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ มันค่อนข้างที่จะเพาะลำบากนิดนึงนะครับ ฟาร์มค่อนข้างที่จะเพาะลำบากนิดนึงช่วงนี้ เพราะมันเป็นฤดูฝนนะถ้าใครไม่มีโรงเรือนหลังคามิดชิดดีๆเนี่ยก็ ไม่ได้ขายแล้วครับ มีแต่เห็ดอย่างอื่นนะครับ ดูอีกยังมีดอกโตมอะไรอีกไหมครับ จะเก็บให้หมดเลยไม่เหลือเอาไว้ดัก ตอนนี้ยังไม่งอกนะ เดี๋ยวครับข้ามไปเก็บฝั่งทางนู้นครับคราวนี้ ฝั่งทางนู้นครับ นี่ครับฝั่งทางนี้ก็ยังมีอยู่แต่บานๆแล้วก็ยุบแล้วก็มีนะครับยุบไปหลาย อันแล้วก็มีเนาะ ลุงก็ทำง่ายๆนี่แหละครับ ลุงทำไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลย ที่พอเห็ดฟางลงนะครับโครงสร้างลงก็เอา ท่อ PVC นี่แหละครับ มาต่อกัน เอาพลาสติก คุมไม่ให้อากาศมัน แห้งนะครับเพื่อที่จะอบมันก็ใช้พลาสติกใสเสร็จแล้วก็ใช้บูชีตนะครับ คลุมไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อในการ บังแสงนะครับ ให้เขามืดๆนะครับเขาจะได้ มีการ งอกเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในการเพาะเห็ดฟางนะ นี่ก็โอเคดีอร่อยครับเก็บไว้ไม่ต้องปล่อยเอาไว้นะครับปล่อยไว้เดี๋ยวก็บานนะครับไม่กี่วันก็บานละ ต้นใหญ่ๆนี้จะดีมากเลยนะครับ นี่แหละครับ เราสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราง่ายๆแค่นี้แหละครับ เชื้อเห็ดก็ไม่ได้แพงนะครับก้อนละ20 บาทนี่ไม่ถือว่าแพงนะครับ เสียงลูกหมากมันร่วงนะครับทุกคนที่เสียงลูกหมากมันร่วงใส่หลังคากระท่อม ดอกนี้สวยมากนะครับโคนใหญ่ๆ เอาไป ทำเป็นต้มยำใส่ต้มยำอร่อยมากเลย หรือจะเอาไปปิ้งแล้วตำน้ำพริกก็อร่อยนะครับน้ำพริกเห็ด หรือผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะทุกคน ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยครับไม่ต้องปรุงอะไรมากมายครับใส่แต่น้ำมันหอยแค่นั้น อร่อยเลยละครับ ถ้าลุงเปิดทันมันทุกดอกนะที่ว่ามันยุบไปบานไปนะจะดีมากเลยนะ สวยๆครับ ว้าวเยี่ยมมากเลยครับ ดอกสวยๆนะครับหมดหรือยังนะดูดีๆเนาะ ทุกคน เดี๋ยวมันบานทิ้งมันอยากพวกนี้เนาะ นี่ดอกนี้บานแล้วก็พอเก็บกินได้อยู่นั่น ไปใส่ต้มยำครับเนี่ยถึงมันจะบานแล้ว ใส่ต้มยำได้ครับ แต่นี้มันยุบแล้วไม่เป็นไรครับเราก็ไม่เอา นี่เช้านี้ สำหรับเห็ดฟาง นะครับ เช้านี้สำหรับเห็ดฟางครับทุกคนเห็นไหมครับ ว้าวแค่นี้ก็พอแกงเลยนะครับนี่แกงหม้อใหญ่ๆหม้อโตๆได้เลยนะครับผม นี่แหละครับเพื่อนๆครับ ครับผมเพื่อนๆเช้านี้ลงเก็บเห็ดฟางได้ขนาดนี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปเก็บ แตงกวากับมะเขือต่อนะทุกคน เก็บมะเขือกับแตงกวาต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะแก่ทิ้งนะครับมะเขือเพราะมันเป็นลูกนานแล้วเดี๋ยวจะแก่ทิ้งหรือเปล่านะครับ เก็บ ถ้าทำเมนูทันวันนี้ก็จะทำแต่ถ้าทำไม่ทันก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ ครับทุกคนมาเก็บแตงกวาต่อนะครับแตงกวาก็มีไม่หลายลูกหรอกครับ แต่ว่าลูกโตนะทุกคน นี่ นี่ครับนี่ลูกโตๆเลยนะครับนี่ แตงกวาลูกสวยๆ ลุงเห็นอยู่ฝั่งทางโน้นอีกลูกหนึ่งนะเดี๋ยวลุงเดินอ้อมไปเก็บฝั่งทางโน้นอีกลูกหนึ่งครับ แตงกวาลูกสวยๆเลย ตำแตงกินก็อร่อยผัดแตงกินก็อร่อยนะครับ หมดหรือยัง ไม่มีซ่อนใต้ใบเหมือนอย่างคราวที่แล้วอีกนะ คราวที่แล้วซ่อนใต้ใบจน ลืมเก็บ จนลูกจะแตก โตจัดเนาะ ก็ยังลูกเล็กก็ยังพอมีเหลืออยู่อีกนะครับนี่ แล้วมันหมดชุดนี้แล้วก็จะได้รื้อเนาะ นี่ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มากเลยครับทุกคนนี่ แตงกวาลูกใหญ่ๆเลย ไปตำอร่อยมากครับนี่ ลุงก็ไม่แน่ใจนะว่าสายพันธุ์อะไรลุงไปซื้อเม็ดมันเป็นกระป๋องมานะ ส่วนลูกนั้นโดน กระรอกแทะนะครับลูกนี้โดนกระรอกแทะไปแล้ว ปล่อยไปให้มันแก่ ถั่วฝักยาวตายหมดเลยเนาะ โดนแตงกวาคุมเอาตายหมดเลยมันมีแค่2กอนะครับแตงกวาลุงรอดตายมาได้2กอเนี่ย เก็บยังได้กินถ้ามันรอดทั้งหมดเลยมันจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยว หมดชุดนี้ไปแล้วลุงก็จะรื้อออกนะครับ รื้อเขือทิ้งแล้วก็จะผสมดิน ปลูกใหม่นะครับแตงกวาจะปลูกแต่แตงกวาทั้งหมดเลยตรงนี้จะปลูกแต่แตงกวาแถวเดียวส่วนถั่วฝักยาวนี้ ลุงกำลังมองหาที่อยู่นะครับ ว่าจะไปปลูกตรงไหนให้เขาดีถั่วฝักยาวนะครับ ไปเก็บมะเขือต่อครับผมทุกคนไปเก็บมะเขือกันครับ มาเก็บมะเขือกันดีกว่าครับ มะเขือมัน จะแก่กว่าก่อนแล้วนะครับเก็บเอาไว้ ไป ทำเมนูอร่อยๆนะครับ ทิ้งไว้นานมันก็จะแก่นะครับ เสียดาย เก็บไปไว้กินดีกว่าลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน เอาไปทำซุปมะเขือกินหรือว่า ไปต้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับหรือว่าจะไปผัดเผ็ดใส่เศษเนื้อก็อร่อยนะครับ อย่างนี้เลยแหละครับมะเขือ แล้วลุงเก็บให้หมดเลยนะครับมะเขือนี่ลุงจะเก็บให้หมดเลย จะไม่เหลือเอาไว้เพราะว่าถ้าเหลือเอาไว้แล้วมันแก่ทิ้งนะครับ เสียดาย ช่วงหลังๆนี้สายพนักคนงานสงสัยจะเบื่อนะมั้ง ไม่ค่อยมีคนมาเก็บกินเลยมะเขือ กินบ่อยจัดไปหรือเปล่า นะครับ สงสัยเขาจะกินกันบ่อยเกินไปมั้ง ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยมีใครมากินเลย ลุงก็เลยคิดว่าจะ เก็บเอาไปไว้ในตู้เย็นให้หมดเลย ถ้าปล่อยเอาไว้มันก็จะแก่ทิ้งนะ เพราะมันแก่ทิ้งหลายลูกเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเราไม่เก็บไปกินนะครับ เหลืองแล้วก็พวกหนูมันก็มาเจาะมาแทะนะครับ พอมันนั่นมาหนูมันก็มาเจาะมาแทะทิ้งเปล่าๆนะครับ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ อยากรับประทานแล้วก็เอาออกมารับประทานได้เลย ล้างใส่ตู้เย็นเอาไว้ ล้างใส่ตู้เย็นเอาไว้ เราอยากรับประทานแล้วก็เอาออกมารับประทานได้เลยนะครับ ทุกคน ต้องดูมันอยู่ใต้ใบอะครับ มันชอบซ่อนอยู่ใต้ใบนะ <laughs> ชอบซ่อนอยู่ใต้ใบอ่ะ ต้องดูดีๆนะ พอเหลืองทิ้งหมดเลย ถ้าเราจกไว้นะ คนงานเขาก็ไม่ค่อยกินแล้ว เพราะว่ามัน เขากินกันบ่อยมั้งครับเขาเก็บกินกันบ่อยครับ อาจจะไม่ดกเหมือนอย่างที่เขาปลูกขายนะครับ เพราะว่าลุงปลูกแบบ ปลอดสารเคมีนะครับผมปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ฮอร์โมนจากน้ำซาวข้าวเมื่อเช้าลุงก็ลดฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นมะเขือลุง กรอบสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับ นี่ไม่ต้องกลัวปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเราแน่นอนครับผักพืชผัก ในสวนครัวของลุง ดูแลธรรมชาติอย่างดีครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ เราลงไปเก็บมะเขือชุดใหม่ที่ปลูกมาปีนี้นะพวกนี้เป็นมะเขือปลูกเมื่อปีที่แล้วนะทุกคน แล้วก็ลุงตัดแต่งกิ่งดูแล รดน้ำพรวนดิน ใส่ขี้ ไก่ให้เขานะครับ มันก็เลย แตกยอดออกมาออกดอกให้ลุงรับประทานได้อีกนะครับ ลุงเห็นมะเขือชุดใหม่ที่ปลูกใหม่นี่ก็ออกลูกอยู่นะ เก็บเดี๋ยวมันจะแก่ทิ้งนะ แล้วเมื่องั้นก็หนูจะมาเจาะนะครับ ทุกคน นี่ลุงอะไรแก่ทิ้งไปเลยนี่เน่าไปแล้ว ไม่ได้มาเก็บเขาสักทีเขาก็แก่ทิ้งเน่าหนูเจาะ จะได้เปล่าๆนะครับพี่ก็ทิ้งเก็บไปใส่ตู้เย็นล้างใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะดีกว่า เราอยากรับประทานตอนไหนแล้วก็ มาเก็บรับประทานได้เลย ตั้งโอลุงก็กำลังสวยนะครับ ตั้งโอนี่ สวยเลยเนี่ยใส่ยำใส่ต้มจืด หอมอร่อยครับ พืชผักลุงส่วนใหญ่ก็จะหลากหลายเนาะในสวนนี่ ลุงก็จะพยายามปลูกหลากหลายอย่างละเล็กละน้อยนะครับ ปลูกไว้ ทำเมนูอร่อยอร่อยรับประทานนะ นี่นะครับใช้ชีวิต ให้มีความสุข ภายในบริเวณบ้านของเราใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกคน เพื่อที่จะ สร้างแหล่งอาหาร ไว้ในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆเดี๋ยวนี้พวกกะเพราลงแทบไม่ต้องหว่านเลยนะครับ เพราะว่ามันเม็ดมันแก่มันลวกมันก็งอกขึ้นมาเองแล้วเดี๋ยวนี้ มันเริ่ม ระบบนิเวศธรรมชาติของมันเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับตอนนี้ นี่แหละครับวันนี้ได้โอ้กะละมังใหญ่เลยนะครับทุกคน มีเห็ดฟางแตงกวา มะเขือ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับพืชผักในสวนครัวของเราเองครับผม เป็นไงครับผมเช้านี้ลุงปั่นก็พามาเข้าแปลกผักสวนผักของลุงปั่นอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ลุงปั่นพามาเก็บผักนะครับเก็บผักนะครับก็จะมีเห็ดฟางที่ลุงเพาะเองเพาะแบบง่ายๆเลยสบายๆเพาะง่ายๆ ดูแลเองง่ายๆนะครับ กองเล็กๆลุงไม่ได้ทำกองใหญ่ดอกสวยๆเลยเห็นไหมครับนี่ ทำเมนูต้มยำอร่อยๆนะครับแล้วก็มีเก็บแตงกวานี่ว่าจะไปล้างเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับ วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดเราค่อยตำมาแตงกินนะครับแล้วก็มีมะเขือจะไปล้างใส่ตู้เย็นไว้ก่อนว่าช่วงหลังนี้รู้สึกว่าคนงานเขาน่าจะเบื่อมะเขือแล้วนะครับเขาไม่เก็บมะเขือกินกันเลยนะครับเหลือทิ้งไว้เยอะแยะเลยนะครับมันเน่าทิ้งก็มีนะครับเสียดายลงเลยเก็บไปล้างใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่านะครับเราอยากกินตอนไหนเราก็ออกมากินกับน้ำพริกก็อร่อยๆหรือจะไปทำซุปมะเขือก็อร่อยนะครับหรือจะไปผัดใส่เศษเนื้อยิ่งอร่อยเลยนะครับผม นี่นะครับอยู่กับบรรยากาศสบายๆร่มรื่นนะครับ ต้นไม้สวนผักนี่แหละครับเราอยู่กับมันธรรมชาตินี้นะครับต้นไม้นี้ มันก็ช่วยเราในจะกรองความร้อนนะครับให้ออกซิเจนกับร่างกายเรานะครับ ยังให้ความ ร่มรื่นภายในบริเวณบ้านของเรานะครับแต่ว่าถ้า เพื่อนๆปลูกต้นไม้ก็อย่าไปปลูกชิดขอบรั้วขอบกำแพงเขาเกินไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะลำบากรำคาญเอานะครับ เพราะบางคนก็ไม่ได้ชอบเหมือนอย่างเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้คนอื่นเขา แล้วก็ปลูกกระชับกระทึบเข้ามาภายในบ้านของเรานะครับ ใครมีบริเวณบ้างจำกัดก็ปลูกแบบลุงก็ได้ใส่กระถางอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเอานะครับ เพราะมันขยับเขยื้อนได้ง่ายดีนะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีต้นไม้เลยมันก็จะร้อนนะครับ สังเกตดูไหมครับผม อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามตึกในเมืองใช่ไหมครับ มันมีแต่ปูนซีเมนต์กับตึกทั้งนั้นเลยต้นไม้ไม่มีหรือมีก็หลอกกระไหลแหลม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 อะไรเงี้ย พอออกจากห้องเราร้อนเนี่ยอากาศร้อนมากเลยใช่ไหมครับพอเดินออกจากห้อง อยู่ในห้องก็ต้องเปิดแอร์ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามีต้นไม้มันร่มรื่นเงี้ยนะครับผม มันก็ได้ด้วย soft ความร้อนลงใช่ไหมครับ แล้วก็ใบไม้อะไรเงี้ยเขาก็ดักจับฝุ่นละอองได้ มันก็ช่วยเรานะครับ สังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมครับ เวลาเราไปตอนกลางวันเนี่ยครับแดดร้อนๆเราหลบอยู่ใต้ต้นไม้ร่มไม้เงี้ย อากาศที่เราหายใจอยู่บริเวณนั้น มันจะรู้สึกว่าสดชื่นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะต้นไม้ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาให้เรา เราหายใจออกไป แล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาให้ต้นไม้เขาดูดซับมันก็ช่วยกันไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ นะครับปลูกต้นไม้มันก็ร่มรื่นอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบปลูกผัก ไว้รับประทานเองแบบลุงก็หากระถางพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในบริเวณบ้านของเรานี่แหละครับ สักพื้นที่หนึ่งไม่ว่าเป็นหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเรานะครับ สักมุมใดมุมหนึ่งนี่ขอให้มีแสงแดดส่องลำไรลำไรก็โอเคแล้วครับ หากระถางหรือเศษวัสดุอุป เก่าๆที่ไม่ได้ใช้นะครับ หาดินมาใส่ก็ลองปลูกอย่างละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเต็มสวนของเราเองนะครับชอบกินอะไรก็หาผักชนิดนั้นมาปลูกนะครับ แล้วก็จะได้กินผักที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับผมเพราะว่าเราดูแลเองไม่ต้องใส่สารเคมีไม่ต้องใส่ยา ฆ่าวัชพืชศัตรูพืชไม่ต้องใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับใช้ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับแค่นั้นเองเนี่ยลุงก็เอาข้าวให้ปลากินแล้วนะครับเนี่ย ข้าวปลาก็มีเม็ดเล็กกับเม็ดโตนะครับเพราะปลาก็มีทั้งปลาสลิดปลากระดีปลาหมอนะครับปลานิล ก็เขากินข้าวกันแล้วนะครับ ดื่มกาแฟกับลุงครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกคนเรารังสรรค์ความสุขของตัวเองได้ใครชอบแบบไหนก็ รังสรรค์ความสุขแบบนั้นแหละครับ ลุงปั่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปลุงปั่นนะครับคลิปลุงก็ดูสบายๆเพลินๆนะครับ ไม่ต้องเครียด คลิปลุงดูสบายๆเพลินๆนะครับไม่ต้องเครียดนะครับ คลิปลุงก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาลุงนี้แหละครับ คลิปลุงก็ดูเพลินๆสบายๆนะครับรับชมคลิปลุงแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจลุงไทยทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับ ดูคลายเครียดกันดีกว่านะครับเพราะส่วนใหญ่คลิปลุงก็จะอยู่ตามสวนผักเนี่ยคลายเครียดอยู่แล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะครับครับพบกันคลิปต่อไปลุงจะพาไปทำอะไรนะครับเมนูอะไรอร่อยๆหรือว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้หรือชมต้นไม้ บรรยากาศรอบๆสวนอะไรเงี้ยก็รอติดตามรับชมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมฝากกดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับผม
ลุงปั่น ลูกอีสานลานย่าโม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โชคดีมีใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนนะครับผมเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆจะได้กินผักสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างนี้แน่นอน
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี
ครับ ปลูกเองกินเองอร่อยด้วยครับ
ความยากลำบากไม่เคย
สดสะอาด
หวั่น
ป๊กๆเลยนี่กรอบๆอร่อยอร่อยครับนี่แตงกรอบๆมะเขือกรีอบๆครับสดสะอาดแน่นอนครับผม
ในท้องนาเราจะสามัคค ช่วยกันทำไร่ทำนาสนุกสนาน
ทานกาแฟไปเรื่อยๆครับ
ความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที